ครับก็สวัสดีนะครับวันนี้พบกับผมช่อง P N J นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวรถกันสักหน่อยนะครับ เป็น เป็นรถเวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ ไฟเลี้ยวบังลมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูรอบๆคันกันนะครับ ดูกันแบบเพลินๆนะ ส่งได้ <laughs> อันนี้เป็นรถของผมเองนะครับ หมาก็จะเดินไปมานะครับ รีวิวที่บ้านนะครับ ทรงหล่อๆนะครับ <laughs> ยอรถเองซะแล้วนะครับ สำหรับใครที่จะให้รีวิวก็ติดต่อมาได้นะครับ โอเคนะครับ เรามาเริ่มกันที่ชิ้นแรกกันนะครับ เรามาดูที่ชุดล้อหน้านะครับ เป็นปั๊มก็ปั๊มเดิมนะครับ ปั๊มเดิมของแท้นะครับ ฮอปไม่มีนะครับ <laughs> ขอบล้อนะครับ เป็นของยี่ห้อบันไซนะครับ ขอบล้อ สีน้ำเงินนะครับ หมาก็มานอนอยู่นะครับ <laughs> จะจานก็เอาไปเบลลิ่งนะครับ เป็นรูปตีนนะครับ แบบไล่เบานะครับ ก็สวยงามดีนะครับ สำหรับสายนะครับ ราคาก็อยู่ที่หนึ่งร้อยปลายๆนะครับ เป็นสายถักทั่วไปนะครับ บอกโช้คก็ของเดิมๆนะครับ แบบเอามาทำสีนะครับ น็อตก็น็อตเดิมหมดนะครับ ไม่มีฮอปนะครับ เดี๋ยวมาดูยางกันนะครับ ห้าสิบทับแปดสิบห้านะครับ สำหรับขนาดยางล้อหน้านะครับ ย่อก็ วี ดับเบิล นะครับ แล้วก็เป็นลายแบบตะข่ายนะครับ ข้างๆนะครับ ต่อไปนะครับ เรามาดูกันที่ ไอ้ตะกร้านะครับ ตะกร้าเดิมเอาไป ทำสีนะครับ อยากแปลกต้องแตกต่างนะครับ ของเพื่อนสีดำของผมสีบอลเฮินนะครับ ปั๊มบนนะครับ ปั๊ม ราคาก็ อยู่ที่ประมาณ เจ็ดแปดร้อย นะครับ ใช้งานดีมากนะครับ เบรกหยุดเลยนะครับตัวนี้ เบรกเป็นล้อมนะครับ ถ้าเบรกไม่ดีนะครับ <laughs> ถ้าเบรกไม่เป็นล้อมแน่นอนนะครับ กล้องมันไม่โฟกัสนะครับ แบมโบ้หรือเปล่านะครับ กล้องโทรศัพท์นะครับ ชิวหน้าก็ ของเดิมๆเอาไปทำสีบอลเฮิร์นเหมือนกันนะครับ ไลท์นอสทองนิดหน่อยนะครับ ตัวละ ไม่กี่บาทนะครับ อะไรที่สีดำก็เอาไปทำเป็นสีบอลเฮิร์นนะครับ ไฟหน้าก็ เดิมๆนะครับ ไม่ได้ใส่เป็น ไอโปรเจคเตอร์อะไรนะครับ ไม่มีออฟเหมือนกันนะครับ ราคาประหยัดออฟขี้ชิด ไม่มีต่าง ไอปอกนั้นก็เป็นของ ติดรถมาแล้วนะครับ อันนี้ไม่ได้ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ต่อไปก็ เดือนไม้ก็จะเป็นเดือนไม้เดิมๆนะครับ เดือนไม้ซ่อมนะครับ อันนี้เป็นไม้ซ่อมนะครับ ผมเป็นคนใต้นะครับ อาจจะพูดแบบ ทองแดงนิดนึงนะครับ ไม่นิดก็เยอะนะครับ ไอแบบกรอบหลังอันนี้ก็เป็นตำสีเหมือนกันนะครับ นะครับ <laughs> อยากแปลกนะครับ ไม่มีตังอุ้มคาร์บอนนะครับ เพราะพ่นสีแบบนี้มันคล้ายๆเหมือนคาร์บอนดีนะครับ แบบทำเนียนไปนะครับ ถ้าคนเห็นแบบ แบบไกลๆก็เฮ้ยคาร์บอนนี่ว่าอะไรประมาณนั้นนะครับ พอมาดูก็ไม่ใช่นะครับ <laughs> อันนี้ก็ทำสีหมดนะครับ ปกติมันจะเป็นสีดำด้านนะครับ ผมไม่ชอบนะครับ ก็เลยทำเป็นสีบอลเงินหมดนะครับ อาจจะว่าบ้าก็บ้าได้นะครับ มันอยู่ที่ความชอบนะครับ เบาะก็จะเป็นของเอกนาทองนะครับ กำลังดังเลยนะครับ ราคาก็จำไม่ได้นะครับ ชุด อันนี้นะครับ ซื้อนานแล้วนะครับเบาะ แล้วก็กันตกนะครับ กันตกก็ทำสีมาพร้อมกับกรอบนะครับ ทำแบบที่เดียวกันนะครับ เป็นสีรถยนต์นะครับ มาดูกันที่ชุดหลังนะครับ ชุดหลังก็จะเป็น ขอบล้อของบรรไซนะครับ หนึ่งจุดสี่ นะครับ ราคาคู่ก็ สี่ร้อย กว่ากว่า สี่ร้อย ปลายปลายนะครับ แล้วแต่สถานที่นะครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับ ยางหลังก็จะอยู่ที่ ห้าสิบทับหนึ่งร้อย นะครับ ก็ เล็กๆนิ้วนะครับ โช้คก็จะเป็นของ วาย เอ็น เอส นะครับ อ่านงานก๊อปนะครับ ราคาก็ สามร้อย บาทนะครับ มือสองนะครับ ซื้อต่อมาจากเพื่อนนะครับ อันนี้ก็ มืดๆนิดนึงนะครับ ใกล้จะค่ำนะครับ ต่อไปก็มาดูกันที่อาร์มยืดนะครับ อาร์มยืดสองนิ้วของนุ้ยเรซซิ่งนะครับ ราคาก็ช่วงนั้นนะครับ ราคาก็อยู่ที่ประมาณ พันสามพันสี่ นะครับ แล้วก็แกนล้อก็อยู่ที่ประมาณสามร้อยนะครับ น็อตก็จะเป็นน็อตเดิมหมดนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ท่อก็เป็นท่อเดิม ท่อแท้ติดรถนะครับ ท่อแท้ติดรถนะครับ เอาไปผ่านะครับ เดี๋ยวค่อยมาฟังเสียงกันนะครับ ก็ไม่มีอะไรให้รีวิวเยอะนะครับ ต่อไปก็มาดูกันที่เป็นมือลิงนะครับ มือลิงแต่งทั่วไปตามตลาดนัดครับ เฮ้ย ตามร้านอะไรทั่วไปนะ ไม่ใช่ตลาดนัด <laughs> แล้วก็ ขาดำนะครับ ขายึดดำนะครับ ขายึดดำก็จะเป็นไทเทเนียมหันแบบของไดสีนะครับ ไม่ได้ของแท้นะครับ แต่มันจะดูคล้ายๆของแท้นะครับ ราคาก็อยู่ที่ สี่ร้อย บาทนะครับ แล้วก็สายเบรกด้วยนะครับ สายเบรกก็เป็นไทเทเนียมเหมือนกันนะครับ ดูนะครับ สายเบรกก็ราคาเท่ากันนะครับ สี่ร้อย นะครับ ซื้อมาเท่ากันนะครับ ที่ในตัวเมืองนครนะครับ ร้านของเพื่อนพี่นะครับ ดุมเดิมนะครับ เป็นดุมเดิมไม่เน้นแบบปลอดภัยนะครับ ฝาดำเดิมๆทั่วไปนะครับ ของแท้ติดรถนะครับ ก้านก็เป็นก้านชุบนะครับ ต่อไปก็ฝั่งนี้นะครับ อันนี้บางคนหลังก็เอาไปพ่นสีเหมือนกันนะครับ อะไรที่เป็นสีดำนี่ไม่ได้เลยครับ นอกจากยางนะครับ <laughs> ยางก็จะพ่นเป็นสีบอลเนนนะครับ <laughs> หานิดนึงนะ ดูนะครับ ต่อไปก็มาดูกันที่สเตอร์หลังนะครับ ขนาดนะครับ สเตอร์เป็นสีทองนะครับ ขนาด สามสิบสี่ สามสอง นะครับ สเปคเดิมๆนะครับคันนี้ เฮ้ยไม่ใช่นะครับ คันนี้จำผิดนะครับ คันนี้ก็อยู่ที่ ห้าสี่ นะครับ ห้าสี่ นะครับ คันนี้นะครับ พูดผิดนะครับ โซ่ก็เป็นโซ่สีนะครับ หานสีทั่วไปนะครับ โช้คก็ใส่เป็นหูรถนะครับ หูรถโช้คหลังนะครับ ราคาก็ร้อยกว่าๆนะครับ โซ่ก็ร้อยกว่าๆเหมือนกันนะครับ ราคาแบบคร่าวๆนะครับ อันนี้ก็เป็นน็อตเดิมนะครับ ไม่ได้ไล่น็อตทองน็อตอะไรนะครับ ไม่มีฮอปเหมือนกันนะครับ สนับสนุนได้นะครับ <laughs> พักเท้าก็จะเป็นเดิมๆแล้วก็พ่นสีใหม่นะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ สำหรับคันนี้ก็แต่งแบบนิดๆหน่อยๆ ขาตั้งข้างก็ของแต่งทั่วไปนะครับ มันแบบปรับระดับได้นะครับ ให้สูงต่ำนะครับ ราคาก็อยู่ที่น่าจะแปด แปดสิบบาท ต่อไปก็มาดูกันที่ ฝา ฝาจานไฟนะครับ จานไฟก็เป็นสีดำแบบหาลอกๆแล้วนะครับ แล้วก็แบบของ น็อต ทองแบบ ทองเทียมๆนะครับ ของตลาดนัด <laughs> ก็ รถเป็นรถหัวฉีดนะครับ ชุดสี ชุดสีก็ ทำที่นครนะครับสำหรับชุดสี ราคานะครับ ชุดสีทั้งหมดราคาอยู่ที่ สองพัน นะครับ ทำสีนะครับ ทำ ทำช่วงหลังนะครับ ช่วงหน้าแบบ เปลี่ยนใหม่นะครับ แบบมันมารถของผมมันมีแต่กรอบหลังนะครับ แล้วก็ซื้อช่วงหน้าแล้วก็ทำสีช่วงหน้าไปด้วยนะครับ ราคามันก็อาจจะแพงนิดนึงนะครับ แต่ผมว่าไม่แพงนะครับ ปกติค่าทำก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ พันหกร้อย นะครับ แล้วก็ค่าซื้อกรอบด้วยนะครับ มันรวมเป็น สองพัน นะครับ ทำดีนะครับ สีสวยมากนะครับ ร้านของพี่เอ็มหรือเปล่านะครับ จำไม่ได้เหมือนกันครับ ทางมันก็ยังพ่นสีเหมือนกันนะครับ สีดำไม่ได้นะครับ ว่างจัด พ่นสีมดนะครับ ยังเบาะนะครับ เดี๋ยวเบาะพ่นสีจะด้วยนะครับ แล้วก็มีอุปกรณ์ เซอร์วิสนะครับ ซ่อมได้ทุกที่นะครับ แบบหาเล็กๆน้อยๆ โซ่ย้อนโซ่ขาดอะไรประมาณนี้นะครับ ซ่อมไม่ได้ก็ถีบเนี่ยครับ ไว้ดันโลนะครับสำหรับคันนี้ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันนะครับ น้ำมันก็จะหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสตาร์ทกันให้ฟังนะครับ คอท่อก็จะเป็นคอท่อ ยี่สิบห้ามิลนะครับ นี่นะครับ ฟังเสียงดูนะครับ เดิมๆนะครับ สเปคเดิมๆครับ ห้าสิบสองมิลนะครับ ก็โอเคนะ ประมาณนี้นะ ก็สำหรับคลิปนี้นะ ผมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ ถ้าใครจะมารีวิวก็ติดต่อกันมาได้นะครับ ลิงก์ทางเฟซได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ